กับสบายดี สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาต่อสองคำเด้อแม่พี่น้อง
อันนั้นเลยบ่าวเซ็งเลยมาหับเอาเด้อบ่าวลีมาโมน้ำเจ้าบ่หน่อยหนึงเข่าทงหนึงเงินแสนหนึงให้ฮอดให้ถึงแล้วบ่ให้ไผญาติไผชีเจ้าเด้อของเจ้าผู้เดียวเด้อ
ทางวอดีเนาะ เพิ่นมาโม เพิ่นมาโมบุญนำเฒ่าพ่อ สบายดีเด้อท่านน่ะเด้อ สวัสดีทางวอดี
ตกอยู่ยาวเช้าฝนเนาะ มื้อเพิ่น
ใช่ป่ะนะ <coughs> เสียบได้ไหมเอ่ยนะ เสียบหอยไว้นี่เลย
นี่บ่
เอาหลอกหอยไว้นี่ได้ เสียบไฟก่อนไว้ เอาไว้นี่เลยนี่ หลอกไว้นี่เนาะ แต่ว่าเฮาอยากเสียบนะ พอหุงเนาะ มืด บ่เข้าลูกละ โน่ โน่ บ่เข้าเลยเด้อ ปึ๊บ นี่ก็สิฉีกขนมให้พี่น้องเลย ผสมขนมกัน ใส่ป้ามาได้แม่นะ นี่นะ เออ เจ้านี่บ่ <laughs> ต้นมาว่ะ
เสียบปลั๊กนี่เนาะ
เขียนอันนี้ได้ใช่ค่ะ
นี่แจ้งแน่บัดนี้เนาะ ไฟอยู่ได้เนาะ นี่มืดตึกตืออยู่ อ่ะ ฉีกขนมเทลงนี่ลูก ใส่เด้อ ใส่เด้อ อ่ะ อ้าว ยังนั่น อ่าน โอ้ย เอ้ย บ่ให้เล่นบ่ลูกบ่ โอ้ เอ้ย บ่ให้เล่นบ่ลูกบ่ อ้าว บ่ เอ้ย บ่ให้เล่น
คนขี้ดื้อ
มา ขออาฉีกลงนี่ลูก เทลงนี่ ผสมไว้นี่ อ่ะ
คือบ่มีอมยิ้มอันนี้นะ
อมยิ้มบ่ได้ซื้อลูก กาแฟเด้ กาแฟ
ช็อกโกแลต
อ่ะ ช็อกโกแลตก็กินแล้วนะ
อัน
เอาเดี๋ยวได้ผู้เพิ่นให้เอื้อยแกะให้
ใครจะกินได้
หัวใหญ่อยู่เทิงพี่บ่ อ่ะ เทเทดู อ่ะ เล็กน้อยซอยกันไว้พี่น้อง เทขนมไว้
อ่านตัวจดแล้ว เอ้า ตกน้ำมัน
โอเค เอามาลูก เอามา
เพิ่นอ่านออก
เออ เอามา เอาแบบเอามา มันแข็งโคตร
แกะให้เบิดนะลูก แกะเทให้กันเบิดในผสมเอาลูก ไปผสมขึ้นสิ เอาไว้ยายใส่จานให้หมู่กินด้วยพี่น้องเลย พออมเนาะ พอบ่ปากบ่แห้ง
แม่บุญน้อยข้างหลังนะ
เห็นอยู่พู้นนะ เออ หลานสาวเราสี่คนเลยพี่น้องพู้น
เออ ที่ได้
นางดัง
กินยังลูก
กินนมเลย
กลางเห็ดไข่ลูกไอ้เยอะ
กินในต่างหากแล้ววันแล้วก็มารับผู้คน
เออกะเขียนแล้วแล้วแต่ภายในเนาะแล้วแต่สะดวก เขียนต้น ไม่ได้ให้นะ มาพี่ลูกมาพี่มาพี่มาพี่ โอ้ยญาติเลย ญาติญาติญาติ
หมดแล้ว
น้ำเฮียน้ำเฮียน้ำเฮีย อ่ะ เออ นี่ได้ลูกมาลูกยืน ยังลูกแกะนะ
คือขวาใส่อันเดียวได้ไหม ใช่อีกถุงนึง เอามาแล้วแม่หนุ่มข้างหลังเจ้านาฟิว
ไล่น้อยหนึ่งเลยดุมันบ่ขาด เนี่ยแกะขนมให้มันก็บ่ขาด
แม่แกะแม่
เห็นไหม อ่ะเอาไปมาเปลี่ยนวัดมันง่ายนะนี่เนาะเผื่อแกะแล้วดิ นี่แกะนี่แกะเยอะคนยังเป็นวัดอยู่
มามา
กายแม่ว่าลูกบ่เห็นแม่บ่
อ่อนชื่ออะไร
เอาอะไรแม่เพื่อนเด้อ
อ่อนชื่ออะไร โอ้มันไม่เคยทำข่าวนะ
อ่ะจับแล้วเด้ออ่ะ <laughs> เทใส่ถุงไว้อ่ะ และตั้งไว้นี่แหละ เลยป้าเขาว่าจะใช้จานก็เขาตั้งไว้นี่แหละมาฮุบเอา ใช้ในตะเวนได้เช้าเอาถุงมาแกะใช้ในตะเวนได้ เอามาแกะมาแกะเลยค่ะ แกะนั่นน่ะเออ เดี๋ยวว่าเทใส่แกะได้บ่ เทใส่แกะได้บ่ แกะเทใส่แกะได้ด้วย
มันมีถุงมันเด้
นั่น เทใส่ด้วยมนๆค่ะ
เพราะมันมีถุงนี่
เออเทใส่แก๊สตอนนี้ก็ได้อ่ะใส่ถุงนี้ก็ได้ เออ ได้อยู่หรอกอ่ะ อ่ะอ่ะ
กล้องมึงจะเอาไปยังไง
เฮ้ยคนมากล้องอันนี้นะ
แก้วมันสีบ่แซ่บ
ป้าได้บ่
แม่อ่านเด้อ แกะเลย
อ่ะแกะแกะลูกแกะ กูแกะใส่ถุงผู้
ไปเอาผ้าไปลูกแม่แกะคือ
นี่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 มันมีหอยอยู่นี่นี่มันมีหอยอยู่ฉีกเลยนี่
ฉีกก็ได้
อ่ะฉีกว่าได้ก็ให้เอื้อฉีก
ป้ากระฉีกไง
โอ้ยเนาะลูกเนาะ
เด้อแม่แกะฉีกเด้อ
คุณนะลงแล้ว เรียบร้อย ลงในกองเรียบร้อย สาวตัวบุญ
แกะคือรถเนี่ย
มันเหี่ยไปแล้ว
ใส่รถเลยเลย
ใส่รถนี่มันหาใส่รถกันบูดมันใส่รถ
อ้าวซอยกันอู้มีแต่ผู้ซอยมานี่
หลายคนเฮ็ด
หลายคนซอยกัน
ใส่ แก๊สมันนี่
เออท่านี่ก็โหหากินบ่ได้ก็ห้องหานี่
ถือว่าทำแก่เพิ่นได้ยากนะฮะ
<laughs>
เออ
บ่แก่แก่แล้วย่ำว่ะ
กระยะเท่านี้
บ่มี เบิดแล้ว เบิดแล้วลูก แก๊สหนึ่งมี30ห่อนะ แม่นโอ้พอได้ลูกอยากกินพอแล้วพอแล้ว
โอ้แม่นนี่ละ200,000ปลายแม่
แม่เอ้ยแม่
เพิ่นมาห่อข้าวต้มตอนนี้มันมีแนวให้หมดติดเลย
ก็คือ
บ่มี มามันดังนะ มันมาน้ำหลังอันนี้นะว่า
มันทำมือเด้
ไปแล้วหน้าบ้าน
เฮ้ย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 
มากกับมันใส่คนที่ถูกร้อย
เออใส่ถุงแล้ว
เดี๋ยวมื้ออื่นก็ต้องบอกมื้ออื่นก็ลงมา ขนม อ่ะแกะแกะเนาะ
อย่าเล่นแม่
เขาบอกว่าแย่บ่ได้เลย
<laughs> มันมีหอยอยู่เลย
เออนี่แหละบุญมีไว้น่ะมาตัวไล่บาทต้องหันกุ้งอยู่ กอดปากนี้เนี่ย
อ่ะซอยกันผู้โอ้ผู้นี้กะ เอิญ เอิญ ซอยกันหลายคนเนาะโอ้โห
ตัวนี้นะก้อยคุกเล็กตัวนี้นะได้
ตัวนี้ซอยฮู้บ่ตัวนี้ <laughs> แต่ม่วน
ต่างคนไหนนั่นว่า
<laughs>
อันนั่นน่ะดึงไปไม่เท่าเด้อ ตรงมันนะ
เออให้แม่ถามมาจูไพ่
ที่จะบอก
เออแม่ถามมาจูไพ่
ยังมีเลยเหรอวะ
จูไพ่ติด อ่ะหันมาทางนี้ไหมพี่น้องเลย หันมาเบื้องต้นมาเลยเนาะ อันนี้ก็สิเป็นต้นทางหมู่คู่เพิ่นเนาะเพิ่นเฮ็ดให้เป็นบ่ค่ะ ต้นหมู่คู่หมู่เซียวแม่เซียวเนาะ และหมู่เพื่อนของเราเนาะให้พี่น้องเลย
ดูดิเอ้ย
หันมาทางนี้เนาะ หันมาทางนี้ก็สิเป็นต้นทางผู้ใหญ่เนาะต้นทางผู้ใหญ่เพิ่นให้พี่น้องเลย มาแต่ต่างประเทศเพิ่นแหละเนาะค่ะบ่ฮู้ทาง ให้บ่เสียงจัดแจงเองเนาะทางนี้แม่น้องเกดก็ยังบ่ฮู้รายละเอียด ฮู้แต่ว่าเสียงว่าให้เอามาใส่ถุงห้อยไว้ท่าว่าซั่น อันนี้คือสิเป็นต้นทางของลูกๆให้พี่น้องเลย ต้นทางของคำไอ้แม่น้องเปลวกับของป้านี่แหละของน้องสามคนสามสาว ต้นสามสาว เอาง่ายว่านี่แหละให้พี่น้องก็ ลกลกซ้ำนี่แหละให้พี่น้องเลย <laughs> นะเนาะ ไป
ลูกย่างจ้ามึง
แล้วแต่เนาะเว้ยสามเคยเพิ่นมาเพิ่นสิใส่น้ำอีกอ่ะมันก็สิลกไปอีกเนาะ แล้วแต่สามเคยเพิ่นสิใส่ว่า อันนี้แม่นบ่ยันว่าเพิ่นอยากใส่ให้มันลกซะแล้วแต่เพิ่นเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เคยใหญ่ว่าป้าบ่
เอ้ยกันมาเรียบร้อย
ให้พี่น้อง
คือผมมัดกันเบิดจ้ะ
เออมัดให้เบิดแล้วนะ อันนี้ทางนี้เนาะต้นนี่ก็สิเฮ็ดให้ทางแม่ให้พี่น้องในต้นนะ
มาไม่ดูเก็บแต่ปาก
โอ้ย
มันมาอัน
การเนี่ยป้า ลานน้อยนะ
แล้วมันเก็บแต่ปากมาทำไมนี่ได้แล้วก็ปล่อยมันบัดนี้
ต้นทางป่าเพิ่นเนาะทางป่า
เอาคนไปมันก็คือเก่าแน่ๆมันหูว่า
ป่าทอนเนาะต้นทางเมียทางแม่ตู้เพิ่นให้พี่น้อง ป้าทอนป้าพุทธบ่
จก
ยังเหลือสามต้น
น้ำมือจกน้ำถุง
ต้นไหนเนาะแม่ของแม่น้องเปลวต้นนี้บ่ ต้นนี้เนาะอันนี้ของป้านี่ของสาวสีเห็ดไห้ทั้งแม่ เฒ่าแล้วก็แม่เฒ่าทวด
เงินเราออก
เอ้ามาอีกแล้วรุดอีกแล้ว
มันก็มีหลายอันอยู่
มีแต่มีอีกแหละ
เบิ่งสิไปหาให้
เดี๋ยวเอาใบโพธิ์อีกเลยนะมันตรงนี้เลย
เดี๋ยวสิไปหา
เออแม่ไปไปแล้ว อ่ะเบบี้โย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  เอาเลยแม่ละกะ ไปแล้วให้พี่น้องเอ้ยทางป่าก็ยังงงอยู่ให้พี่น้องเอ้ยเมื่อเด้อ เมื่อละป่า
ยังเดือดอยู่นะ
ยังงงอยู่สมองแล้วยังตื้อตอนนี้เนาะยังตื้อ
ขอนอนกัน
เออนอนโดดเนาะ
สันดังจ้ะ
อันนี้ก็เชิญคำๆเลยพี่น้องถาทางเขา พอน้องเปียวมาก่อนเนาะเพิ่นกำลังซื้อซีด กำลังมาให้พี่น้องกำลังเดินทางมา กับสิถาเงินน้ำต้นจะคิดได้บ่ได้หมู่
จักว่าหน้าดีแล้ว
พอบอกฝากบอกทางหน้าดีเพิ่นเปลี่ยนมาให้ แต่บ่ฮู้ว่าสิได้บ่
เพิ่นทอดมื้อสุดท้ายพุ่น
เออหากับมื้ออื่นจะมาใส่เนาะเออหากับไปแลกมื้อ
บ่ได้มื้อนี้ก็
มื้อเนาะ
ซื้อมาทอด
เออกับเป็น
ซื้อมาใส่
โอเคชนะบ่ได้เป็นหยังซะเดี๋ยวมื้ออื่นจะซื้อมาใส่ โอเคเราให้พี่น้องเลย
แน่นะชิบเลย
หม้ออันนั้นมัน บ่แม่นอันโตมันขาดบ่
ก็มันขาดจ้ะ
โตมันขาดเลยนะครับเปลี่ยนจุ๊บเปลี่ยนนะ ตัวใหม่ตัวเก่าบ่ ว่าโตมันขาดก็มีเลย
ไม่ขาดแล้ว
มันขาดแล้วจากโดนนะ แน่เนาะ
ใส่เขาไม่ได้เก็บอ่ะ
เอาไปเก็บเลยก็
เออโถงมันเหรอ
ใส่เขาไม่ได้เก็บเลยค่ะแต่ไปเลย
ใช่เอ่ยเลยโย
ขึ้นแล้วนะ
เอ่ยทางไหนเอ่ยเลย ไปดีน้องคนบ่
ช่างหน่อยตื่นมา
แต่ละคนเลยพี่น้องเอ้
ย นอนตั้ง
ปูดีๆเด้อ ปะจะกระปูออกกระยาเอาต้นเห็ด ยานอน
ให้พอกันหน่อยว่า
เข่า ถ้าหันอันถ้ากระปูนั่นน่ะมันไข่ เปียกเบิด แต่ก็ลืมอัด
ฝนพระ
มาฝนเปียกเบิด อันหลังคามัน
ย่างจะอยู่ ย่างจะ
ย่างมันย่างหลายๆเติบ
ย่างจะ ย่างจะ อ่ะย่างเยอะย่างจะอยู่
ฮักแต่เฮิงมันจะไปฮัก
กันได้เห็นหักมันบ่ตั้งบ่อยู่
ฮักตั้งแต่มือ
มันหักมันพลอยฮะ
ฮักมือแต่
เขาเจ้าใส่มันอ่อนหมด
อีพ่อมา
แน่น อยู่อยู่อยู่
กลับมา
ย่างจะ หอยเอาหอยเอาเห็นแล้ว ย่างจะพี่พี่ลูกพี่
ย่างไปหาป้าเลยลูกไป
ย่างมาก่อน
หาป้า
อ่ะลูกดู
หาป้าสู้เจ้าอยู่ไป
หาแม่มา แม่
เดี๋ยวได้เงินยังบ่มียังบ่มา ไป เงินน้ำปูคนมีเงินหันแล้ว
กินได้หมักตะเวนแหน่ดงคอเพิ่นได้จะหน่อย
เงินหาเงินน้ำมีหน้านี่ให้เราแลกมาให้
พรอยู่พรอยู่
แลกมา
ดึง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  อยู่อยู่ ดึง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 อ่ะพรอยู่ลูกพรอยู่
ฉันนั่นเนาะ
พรอยู่ดึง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 
ก็หาใบแล้วนะ ฮะ
แม่ แม่ลาย
มันฮ้อนไปชงนม เฮ็ดที่ไหนอนมอยู่ไม่รู้ อย่าไปโคมน้ำดินนะเฮ้ย
เออแม่หายบ่
โอ้ยไปป้าก่อนเด้อมือเด้ ไปก่อนเด้อ
แม่ไปป้าก็เด้อว่าแม่เมื่อยนะ
เอ้ยแม่กูเมื่อป้าเด้
เออแม่ไปป้าได้ผมเมื่อยได้เหรอ
เมื่อป้าแล้ว
เฮ็ดให้คนหายแล้วนี่เฮ็ดให้คนหายแล้ว ใช่ โอ้ย เฮ็ดให้คนหายเนาะอยู่เนาะ โอ้ไปได้ก็ได้
ไปแย่งแก้ไปป้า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  ไป
ยันลง
เฮ้ยที่ฉัน
คนอยู่นำแม่เนาะ
นี่ฉันนะลูกนะ
กูลมนะเนาะ
คนอยู่นำแม่ก็จังซี่แหละ โดยลูก ไหน อ๋อมันฉีกบ่ดูบ่ บ่แม่นตัดเล็บให้มา
อยากเฮ็ดแม่บอกว่าอย่าเฮ็ด
ดิดโลด ตามสบาย เอาเลย บ่แม่นของป้าหรอกของเจ้าหั่นแหละ จัดการ
อย่าเฮ็ดน้ำไม่ชงนมมันฮ้อน
มันฮ้อนล่ะ
มามันหมด มาแต่ที่หมด
ใส่น้ำแข็งไว้
เอ๊ะน้ำแข็ง พอ2 ชั่วโมง 2-3 ชั่วโมงก็แจ้งอะไรนี่
ใช่ดินะลูกบ่มีฉันลูกเอ้ย น่าขอกินน้ำเอื้อยใช่บ่
เอามือขอเอาขอให้มือขอเอา
ขอกินน้ำเอื้อย
แบมือแบมือ
ขอมาให้ซ้ำติ ขอให้พี่น้อง เอาเห็นได้เห็นได้
ก็ได้เอาให้
เห็นได้เอามาค่ะ เอ้ยเบลไงเอ้ยเบลเอ้ยเน่ผู้นอนอยู่ดิดอยู่
ไว้เนาะ
ไปแล้วให้พี่น้อง โอ้
ไปแม่ไปเบื่อ
กระเถิบกระเถิบไปน้ำเอื้อยละ เบลเอ้ยใช้โทรศัพท์แม่ได้ลูก
ไหนไหม
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไปเปิดตู้ไหนมาลูกไหม มา
โอ้คนเด่นอยู่เหรอ
ตลาดนั้นครบเครื่อง
เฮ้ยพี่น้องก็ช่วงนี้ก็สินั่งเว้าซุ่มแซวกันเนาะข้างนอกก็จะ เอ้จักเพิ่นเฮ็ดหยังข้างนอกพ่อพี่น้องเอ้ย เตรียมของไอ้คือของแม่ครัวเพิ่นเคยเฮ็ดนั่นแหละเนาะ
ย่าง
เจอคนอยาก เอาไหมลูกเอาแม่น้องให้ลูกเอาไหมลูก ให้น้องให้
ใส่เสื้อแล้วติเฮ้ย แต่ละคน <laughs> เออเรา
เอาตาก็ใช่ไหม
ฮะ กัดแม่
เอาเลยเลยจะปีละครบตัวนี้ได้ตัวนี้ติดมันซ้ำเลยจะปีเลย
อ่ะกาแฟบัตรนี้บอกกาแฟ
เอาชื่อไปชื่อเมื่อกี้นี่ละ จะถึงกันหน่อย70 บาท
แม่
ย่างเนี่ยแม่ย่าง
โอเคเนาะให้แม่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็แม่น้องเปียวก็ถ่ายบรรยากาศตอนช่วงค่ำๆเนาะเพิ่งเฮ็ดต้นแล้วให้พี่น้องก็เลยถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วก็นี่แหละผสมขนมไว้เนาะช่วงนี้มื้ออื่นก็สิเป็นมื้อแท้เนาะ ใหญ่นะอยู่ได้กินนะมื้ออื่นเนาะให้พี่น้อง สำหรับวันนี้แม่น้องเปียวก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิมเนาะแล้วแบบ ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาช่วยงานทางเขาพ่อ ก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งความเจ็บความได้ความไข้บ่ให้มีเนาะอายุ ให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนตลอดปีและตลอดไปไปทางไรก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อเนาะ สำหรับวันนี้กล่าวคำว่าสบายดี